แล้วเราสามารถไปจดทะเบียนที่ต่างประเทศได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเลยค่ะ เพราะคนก็ถามเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องบอกว่าในตอนแรกเนี่ยคนก็จะคิดว่าอ่ะอย่างนั้นเราอยู่เมืองไทยเราเป็นคนไทยที่อยู่เมืองนอกมีคู่เป็นต่างชาติ
ค่ะ
เราไปจดทะเบียนสมรสที่สถานทูตไทยในต่างประเทศได้ไหม
อา
คือความที่มันมีกฎหมายระหว่างประเทศตัวหนึ่งที่คุมเรื่องของกฎหมายขัดกันอยู่ เรียกว่า
อ๋อ
อนุสัญญาของกรุงเวียนนาเนาะถ้าเราจะทำการใดๆมันต้องไม่ขัดกับกฎหมายของประเทศเจ้าภาพ
อ
ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเราจะเป็นคนไทยแล้วอยากจะไปจดในสถานทูตไทยนะคะ
ืม ค่ะ
สามารถทำได้ในประเทศที่มีสมรสเท่าเทียมเท่านั้น
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็การที่หนึ่งนะคะซึ่งมีอยู่ 30 กว่าประเทศ
โอเคค่ะ
ที่ให้สิทธิเหมือนเราแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าประเทศเจ้าภาพเขาไม่ขัดข้องก็สามารถทำได้เช่นกัน
โอเค
แต่อันนี้ต้องเช็คกับสถานทูตของตัวเองนะคะ
อืม
แต่ว่า officially หรือเป็นทางการเนี่ยต้องเป็นประเทศที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเท่านั้น แต่สถานทูตก็แจ้งว่าถ้าจริงๆตามหลักการคือถ้าประเทศเจ้าภาพไม่ขัดข้องเนี่ยก็จดได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ